สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะ วันนี้ก็พอดีหลังจากประชุมเสร็จนะฮะ เมื่อเช้าก็ทำข่าวไปให้ละหนึ่งข่าวนะฮะ แล้วผมก็ต้องรีบออกไปประชุมกับลูกค้านะฮะ แล้วก็กลับมาตีบอสให้ชมกันนี่แหละครับ <laughs> นะฮะ ก็ภารกิจสำคัญนะฮะ งานการก็ต้องเอาไว้ก่อนครับ ช่วงนี้หาเงินยากจริงๆครับ นะฮะ เกมก็เล่นนะฮะงานก็ต้องทำนะฮะ ไม่ให้เสียการเสียงานนะฮะ วันนี้จะมาคุยกันนะฮะ มาดูเรื่องการจัดตัวตีอ่า Regigigas นะครับผม หรือว่า Regigigas แล้วแต่จะเรียกกันแล้วนะฮะ อ่า เรียก Regigigas กิแกสอะไรก็ได้นะครับ ก็ Regigigas นะครับ เป็นโปเกมอนไททันนะฮะ หรือว่ายักษ์ อ่า โปเกมอนยักษ์นะฮะ ตัวนี้เป็นพ่อสุดแล้วนะฮะ ตัวใหญ่มากนะฮะ ก็เหมือนว่าเขาจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากไอ้ ยักษ์ในตำนานอะไรสักอย่างนะ ผมจำไม่ได้นะฮะ ของญี่ปุ่น ซึ่งบอกว่ามีตัวขนาดเท่าภูเขาไฟฟูจิเลยนะฮะ ไดอะไรนะ ไดดาราบัชชิอะไรสักอย่างนะฮะ ผมก็จำรายละเอียดไม่ได้ ถ้ามีรายละเอียดผมจะเอามาเล่าให้ฟังนะฮะ สนุกดีนะฮะ คือตำนานที่เอามาทำโปเกมอนเนี่ยสนุกทุกตัวเลยนะ นะฮะ อ่าทีนี้มาว่ากันนะฮะ Regigigas นะครับ เป็น raid boss นะฮะ ซี พี จะอยู่ที่ ห้าหมื่น เลยนะฮะ แล้วก็ ครั้งนี้มาพร้อมกับ shiny นะ อ่า จากเดิมที่มันเป็นสีเหลืองๆทองๆนะ ก็เป็น shiny ก็ฟ้าๆหมดตุนๆหน่อยนะฮะ อ่ะ ใครได้ได้ฮะ ผมตีไปยังไม่ได้สักตัวเลยฮะ ตัวนี้ต้องได้นะ <laughs> นะฮะ แล้วก็ เอ่อ stat ของตัว Regigigas นะครับ ตัวมันจะ Attack สองร้อยแปดสิบเจ็ด นะฮะ มี Defense ที่ สองร้อยสิบ แล้วก็ มี เอช พี ที่ สองสองหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น stat ส่วนตัวเขานะฮะ อ่า แล้วก็เลเวล อ่า อ๋อ โอเค อ่า ซี พี นะฮะ สูงสุดของเขาถ้าได้ ไอ วี ร้อย นะฮะ หมายถึงดันไปได้สุดจนเลเวล สี่สิบ เนี่ย จะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสี่สิบหก นะครับ แล้วก็เลเวล ห้าสิบ นะฮะ ถ้าใช้อะไรนะ อ่า Rare Candy นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Rare Candy เอ็กซ์ แอล Candy จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสิบสาม นะครับผม แล้วก็ในขณะตีบอสนะครับ ถ้าบอส เอ่อ ถ้าตัวนี้มันไม่ boost อากาศนะฮะ boost อากาศก็ เอ่อ ไม่ boost อากาศจะได้เลเวลสี่ เอ่อ เลเวล ยี่สิบ นะครับ ไอ วี ร้อยจะอยู่ที่ สี่แปดสาม นะ อ่า ถ้าใครได้ สี่แปดสาม ก็เตรียมมือสั่นได้เลย <laughs> นะฮะ แล้วก็ถ้ามัน boost อากาศก็คือมีเมฆเป็นบางส่วนอะไรเนี้ยนะฮะ อ่า ก็จะเพิ่มเลเวลเป็นเลเวลยี่สิบห้าตอนจับนะฮะ ก็ ซี พี boost up ไปที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่ เลยนะ ตัว ไอ วี ร้อยเนี่ยนะครับ ก็คือ ไอ วี ร้อยจะมีสองเลเวลนะฮะ เลเวลยี่สิบ กับตอน boost อากาศเลเวลยี่สิบห้านะฮะ ก็จะเป็น สองสี่แปดสาม กับ สามหนึ่งศูนย์สี่ นะ จำแค่สองตัวก็พอ ตัวอื่นช่างมันครับ มาเช็คทีหลังนะ แล้วท่าชาร์จ ไอ้ท่า fast ของเขานะฮะ จะมีท่า Zen Headbutt นะนะฮะ แล้วก็มีท่า Hidden Power ซึ่ง Hidden Power เขาเนี่ย จะมีทุกธาตุเลยนะ อ่า Hidden Power มืดต่อสู้อะไรเงี้ยนะฮะ มีหมดนะฮะ แล้วก็ Charge Attack นะครับ จะมีท่า Thunder นะฮะ Giga Impact แล้วก็ Focus Blast นะครับ ก็ถ้า Thunder เนี่ยท่าอ่อนสุดแล้วไม่ต้องห่วงอะไร ถ้าแรงสุดจะเป็น Giga Impact นะฮะ ซึ่งเป็นท่าของธาตุ normal นะฮะ ตัวนี้โดนไปตูมเดียวมีสิทธิ์ตายได้เลยครับ ตัวที่จะทนท่า Giga Impact ก็จะต้องเป็นโปเกมอนผีนะ อ่า เช่น เอ่อ เกงก้าอย่างเงี้ยนะฮะ เมกาเกงก้าอย่างเงี้ยจะทนธาตุได้อยู่นะครับ อ่า แล้วก็อีกท่าหนึ่ง Focus Blast นะฮะ เนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยนะครับ แพ้ท่าของโปเกมอนต่อสู้ใช่ไหมครับ อ่า เขาก็จะมีท่า Focus Blast มาด้วยนะ เออ เจ๋งดีนะฮะ ก็ อ่า ตัวนี้นะครับ แนะนำห้าคนขึ้นไปนะครับ สองสามคนนี่อาจจะเลี่ยงได้นะครับผม อ่า สองสามคนนี่อาจจะเลี่ยงได้นะฮะ ตัวเขาจะแพ้ท่าโปเกมอนต่อสู้นะครับ และจะ เอ่อ ทนท่าของโปเกมอนผี เพราะฉะนั้น อ่า อย่างที่ผมบอกว่า เฮ้ย เอาเกงก้าไปได้เนี่ย เกงก้าต้องมีท่า มีท่า Focus Blast นะครับผม อ่ะ ทีนี้มาดูตัวที่เอาไปตีได้นะครับ สมมุติเราเจอท่านะฮะ อ่า เจออะไรอ่ะ สมมุติอากาศมันเป็นใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โปเกมอนต่อสู้เนี่ย บ้านเราน่าจะ boost ง่ายนะ นะฮะ อ่า ก็ไอ ไอ ไอนัก นักเลงเนี่ยนะฮะ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ ตัวเนี้ยนะฮะ อ่า ไอ ไอนักเลงถือไออะไรนะ ไอ อะไรเขาเรียกเสาซีเมนต์เนี่ย <laughs> นะครับ ก็ถ้าแนะนำเป็นเคาน์เตอร์กับ Dynamic Punch นะครับผม แล้วก็ลูคาริโอนะครับ ลูคาริโอก็เป็นโปเกมอนต่อสู้เหล็กนะ ก็เป็นท่าเคาน์เตอร์กับ อ่า Aura Sphere นะครับ อ่า Aura Sphere แล้วก็แน่นอนนะฮะ ทุกคนน่าจะต้องมีก็คือมาแชมป์นะฮะ มาแชมป์ก็เลือกเป็นท่าเคาน์เตอร์กับ Dynamic Punch นะครับผม เบลลูมเนี่ยฮะ คนแบบ เมินเฉยกับเบลลูมาเบลลูมเป็นตัวที่ใช้ดีนะอ่ามีท่าเคาน์เตอร์กับ Dynamic Punch นะครับนะแล้วก็ฮาริยาม่าครับฮาริยาม่าก็เคาน์เตอร์ Dynamic Punch เหมือนกัน แล้วก็ Toxicroak นะฮะเคาน์เตอร์ Dynamic Punch เหมือนกันนะฮะก็เน้นไปที่โปเกมอนต่อสู้แล้วกันนะครับในการสู้แล้วก็ระวังนะฮะถ้าเจอท่า Giga Impact เนี่ยนะฮะ โอ้ต้องใช้คนเยอะหน่อยนะครับเพราะมันตูมเดียวตายได้นะฮะแล้วก็ตัว Mega ก็เมกาเกงก้ากับเมกาบันนี่อะไรเนี่ยนะฮะใช้ได้ครับ อ่าตัวกระต่ายก็มีท่า Low Kick กับ Focus Blast นะ อ่าแล้วก็ถ้าเป็น Shadow ก็แน่นอนครับถ้ามีใคร Shadow มาแชมป์อัดเต็มเนี่ยโอ้สบาย นะฮะแล้วก็นี่ฮะ อ่า อะไรนะ มิวทูก็ได้นะฮะเห็นไหมมิวคูอ่า Psycho Cut Psystrike เนี่ยใช้ได้เลยนะฮะอ่า แล้วก็ฮาริยาม่าเนี่ยใครมีนะที่เป็นอ่า Shadow นะครับมิวทูเนี่ยจริงๆอรรถประโยชน์มากนะครับ ไอ้ท่าไม่ตรงท่าเนี่ยตัวดีเลยนะครับอ่าก็นี่เป็นข้อมูลจาก Legend Lima นะก็ลองไปตีดูก็ตัวบอสนะฮะจะอยู่ถึงวันที่หนึ่งเดือนหน้าเลยนะครับก็ตีได้กันยาวๆแหละครับวันแรกๆก็คนตีเยอะหน่อยนะอ่าวันหลังๆก็จะหาคนตีได้ยากนะครับทีนี้มาดูอ่าที่ผมไปตีกันบ้างดีกว่านะครับอ่ามาดูที่ผมไปตีกับเพื่อนๆกันนะฮะ อ่านี่ผมจัดตัวผมใช้เลจิล็อกนะฮะอันนี้มันจัดมาอัตโนมัตินะ ผมก็เลยไม่ได้อะไรมากนะแล้วก็บังเอิญว่าเพื่อนเยอะครับเพื่อนสิบสามคนนะครับ มีเรจิล็อกนะฮะแล้วก็ไทแลนิต้านะฮะแล้วก็ไลดอนตัวร้อยอัดเต็มทั้งนั้นเลยนะครับ มีกิกอ่า กิราติน่านะครับแล้วก็ไอ้โคมไฟนะฮะแล้วก็โคบอนนะครับคือกิราติน่ากับ ตัวเจ้าผีโคมไฟเนี่ยมันจะทนท่า Giga Impact นะอันนี้ผมตีตัว Giga Impact นะครับ นี่ฮะก็ตีเลยฮะ Focus Blast ล่อไปครับผมนี่ตัวนี้ นะฮะมันเป็นหินแต่มันมีท่า Focus Blast นะครับนี่แล้วก็เตรียมตัวฮะนี่จะปล่อยท่ามาแล้วครับนี่เห็นไหมตูมเดียวตายเลย นะฮะ นี่ฮะไม่เป็นไรฮะเราเพื่อนเยอะเราเพื่อนเยอะนี่นะฮะเราเพื่อนเยอะเราไม่กลัวนะฮะนี่ตีไปแล้วก็นี่เป็นไทรานิต้าหรือว่าก๊อตจิของใครหลายๆคน นะฮะผมตีเป็นท่า Crunch ไปนะฮะเพื่อนเยอะเราอะไรก็ได้ครับไม่ต้องซีเรียสแต่ถ้าคนน้อยต้องจัดตัวหน่อยนะ นะฮะ นี่ฮะ ไปแล้วครับ นี่ฮะไลดอนมานะฮะไลดอนเนี่ยไลดอนมีท่า Super Power นะฮะ นี่เพื่อนเยอะไม่ต้องห่วงครับวันแรกๆคนตีเยอะนะฮะต้องรีบตี <laughs> วันหลังๆนี่คนจะเริ่มตีน้อยลงนะฮะเดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะออกไปหาทำ quest แล้วก็ตีบอสกันสั้นหน่อยนะครับผม นี่ฮะมาแล้วนี่ฮะ เอ่อกีราติน่านะฮะนี่ท่า Dragon Pulse ตีไปนะฮะนี่มันลงเร็วมากนะเพื่อนๆใช้ตัวแบบ มาชงมาแชมป์อะไรมาตีกันเลยนะแต่ผมผมมาแชมป์ผมตายไปเยอะฮะผมก็เลยจัดตัวแบบนี้มานะ อ่ะว่ากันไปครับผมว่ากันไปฮะ อื นะฮะ นี่ฮะท่าเขานี่ โอ้โหตัวมันใหญ่จริงๆนะฮะถ้า ท่าเขาเป็นท่า Giga Impact นะท่าแรงที่สุดของตัว Regigigas ละนะครับปาบนี่ฮะ เรียบร้อยฮะเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้วฮะนี่ฮะเรายังปล่อย Dragon Pulse ได้อยู่เห็นไหมว่า กีราติน่าเนี่ยทนท่า Giga Impact ได้มันถึงยืนยาวมาถึงจนถึงตอนนี้แล้วก็เปลี่ยนตัวเป็น ไอไอผีคมไฟเนี่ยนะฮะแล้วก็ปล่อยท่า Overheat ไปเป็นท่าสุดท้ายฮะเรียบร้อย เห็นไหมท่า Giga Impact มันจะทำอะไรไม่ได้นะฮะ จริงๆมีอีกตัวนะที่มีท่าต่อสู้อ่ะผีที่มีท่าต่อสู้ใช้ได้หมดนะฮะกับท่า Giga Impact นะฮะอ่ะมาดูกันได้อะไรบ้างครับ นี่ฮะเบอร์รี่ทองห้าครับยาชุบหกครับ Fast สองครับ Rare Candy สามครับ Hyper Potion ฮะ Stardust พันเดียวฮะ Stardust นี่ช่วยให้เยอะหน่อยได้ไหมเนี่ยเสียบัตรเข้ามาจีเนี่ยพอคุณเอ๊ะ บอลสิบหกลูกครับจะเอามาทำไมนักหนาวะเนี่ย นะฮะอ้าวล็อกวงกันก่อนนะฮะวิธีการล็อกวงก็คือกดที่ตัวโปเกบอลค้างไว้นะฮะ นี่ผมโยนเบอร์รี่ทองไปก่อนนะฮะกดค้างไว้ นี่ฮะให้วงมันแบบ อ่าอะไรอ่ะพอดีที่เราต้องการที่เป็นวง Excellent นะ อ่าเดี๋ยวผมรอเขาก่อนนะฮะ โยนนะฮะ อ่าจังหวะไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่ฮะอย่ารีบนี่เอาไว้ให้วงเล็กตอนตีมาปุ๊บนะฮะ คือจังหวะที่จะโยนคือตอนมีเสียงฮะแล้วก็ตอนมือเขาพุ่งมาสุดเนี่ยค่อยโยนสวนไป นะฮะ อ่าประมาณนั้นนะประมาณนั้น นี่ฮะ โยนเบอร์รี่ทองครับผม รอครับ โอ้โหครับ นะฮะโยนไปแล้ว นะฮะเด้งออกมาแล้วนะฮะแล้วก็โยนเบอร์รี่ทองฮะอย่าไปรีบครับนี่รอนะฮะ ได้ยินเสียงปุ๊บนี่มันยื่นมือมาสุดแล้วโยนไปแบบนี้นะฮะนี่ฮะ ปาม ปาม ปับโอ้ไม่ติดครับเอาใหม่ฮะโยนเบอร์รี่ทองฮะ แล้วรอฟังเสียงฮะถ้ามันแอออกมาเนี่ยค่อยโยนนะฮะ อ่าถ้ามันนิ่งก็นิ่งครับเราก็นิ่งเราไม่สนใจครับอย่าไปรีบครับ อ่ารีบไปไม่ได้ประโยชน์นะฮะ รอเขาแบบมีเสียงปุ๊บแล้วมือเขายื่นมาสุดปึ้งโยนนี่เห็นนะ มันจะพอดีครับ แล้ววงมันจะไม่เปลี่ยนนะเห็นไหมฮะ อ่าถ้าเราโยนผิดจังหวะวงมันจะเปลี่ยนครับนี่ฮะ ปุ๊บเนี่ยแล้วเอามันโยนไปแล้วไม่ต้องรีบครับรอรอรอนะฮะรอ อ่านะฮะรอเสร็จก็ เนี่ยฮะ เขาไม่ทำอะไรเราก็อยู่เฉยๆครับ พอมือสุดปุ๊บโยนนี่ฮะโอ้ยนี่เขาตีต่อเนื่องมาไม่เป็นไรครับเราอย่าไปรีบโยนซ้ำนะฮะรอครับรอเหมือนเดิม สุดปุ๊บโยนนี่เห็นไหม excellent ครับผมนะ เทคนิคมันก็มีแค่นี้แหละครับโยนบอสทุกตัวนะฮะต้องดูท่านะฮะตอนเขาโจมตี นะฮะถ้ามันกระชั้นชิดมากก็อย่าเพิ่งไปรีบโยนครับมันไม่หนีไปไหนครับ แต่ถ้าเรารีบโยนมันอาจจะหนีได้นะครับรีบโยนมันอาจจะหนีได้นะใจเย็นๆนะฮะผมบอกบอสทุกตัว ใจเย็นๆโดยเฉพาะลูกสุดท้ายต้องโยนให้เข้าครับ ส่วนใหญ่จะติดลูกสุดท้ายแน่นอนครับอ่าอาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะกับลูกสุดท้ายนะ ถ้าไม่ติดก็ไปตีใหม่ <laughs> นะครับจะทำอะไรได้ก็ไม่ติดอ่ะ <laughs> นะครับอ่ะนี่หลุดมาแล้วแล้วก็โยนเบอร์รี่ทองนะครับ แล้วก็โยนครับนี่ฮะนี่ excellent ครับรับรองไม่หนีไปไหนอ่ะ อ่าร้อยตัวก็จะติดครับ อ่ามันต้องติดสักตัวแหละ <laughs> นะครับอ้าว นี่ฮะโยนนี่ไง excellent มาตลอดเห็นไหม อ่าไม่มีทางพลาดครับ ปรับติดแล้วเห็นไหมอ่าโอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เทคนิคดีๆไปให้กันแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนได้ Shiny ไอ วี ร้อยเลยนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ